Inbox มาอุ๊ยติดต่อเจ๊คนนี้ให้หน่อยอยากให้โดนรับลงรับเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละฉันจะเฉดตัวออกจากบ้านนะ
โอ้ดีแล้วเดี๋ยวพาไปบาร์โฮสน่ะ ใครได้ออกจากบ้านช่วงนี้ไม่ใช่โชคไม่ดีนะโชคดีจังเลยได้ออกจากบ้านแล้ว
แม่เธอพูดเก่งๆอ่ะ
อย่างอื่นก็เก่งนะ
ไม่กินค่ะ
เล่าอาการ
เราก็กลัวเนาะ
ฮะ
ทำอะไรได้บ้างที่มันแบบ
จองตั๋วรถหรือยังแม่
ไม่ไม่
จองตั๋วรถยัง
ไม่สูงวัยเท่านี้อ่ะ
พูดจริงเลย
อยากได้มีไฮไลท์
เออ
ผมขาวเนี่ยต่อจากกันได้ไหมเผื่อโอกาสข้างหน้า
โอกาสนี้แหละอ่ะพูดมาอยาก
อ่ะอยากทำอะไรที่สวยที่สุดเธอทำเลย
ยากอันนี้ยากอ่ะต่อไป
ยากเหรอ สวยใช่ไหม
อะไรที่สวยสุด ไม่ว่างคุยให้ได้อ่ะ
<laughs> เออ เออแล้วสีผมตัวเนี้ย
คืออยากเชื่อมผมขาวไปเลย
อ่าอ่า
แล้วรู้หรือเปล่ามันต้องฟอก ต้องกระเทาะออกกระเทาะออกตรงปลายอันนี้รู้ว่าคือจับมือกันมาทำใช่ไหม
เหรอ เขาดึงเรามา
เออแต่ว่า
สีใช้ของที่นี่แหละ
อ่ะ อันนี้คุณนายเคยมาแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ก็มาด้วยกัน
เมื่อก่อน
เขาเป็นพี่เราอะ
คุณนายแล้วไงต่อ
ลืมไปแล้ว
คือคุณนายอยากเปิดผมขาวบ้างแต่ว่าเราต้องฟอกออกเนาะ
อ่า ค่ะได้
เออแล้วก็ใส่ลายเข้าไปแต่ว่ามันจะดัดยืดไม่ได้นะส่วนเนี้ย มันจะดัดยืดไม่ได้แล้วนะถ้าเราฟอกอ่ะ
อ่า
ถ้าฟอกแล้วเท่ากับเขาดัดไม่ได้
อืม
แล้วถ้าเขาไม่ไว้ผมดัดนี่จะเหมาะกับเขาไหม
ไม่ได้ไงหรือว่าเราจะดัดก่อนแล้วก็เคลือบเอาก่อนประคองไปก่อน
อ่ะได้
ดีกว่าตอนนี้อย่างเงี้ยมันสามารถ เคลือบไปก่อนลองดูเพราะว่ามันสว่างเขาสว่างอยู่นะเลมันจะนวลๆลองกดสีให้สวยได้เนาะประมาณ
สว่าง สว่าง ใช่
อันเนี้ยครั้งที่แล้วเขาดัดที่นี่ทำไมรู้สึกคลายเร็ว
นั้น นี่ยังไม่ขายเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันยาวแล้วเนี่ยมันยาวอันนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย3-4 เดือนไหม
ใช่
3-4 เดือน
มันยังไม่คลายแต่มันยาว มันเอา
จะลอกให้มันขาวออก
แล้วแซมสีดำ ที่เหมือนในรีวิวใช่ไหมลอกออกแล้วแซมดำนะ
ใช่ใช่ อ่า
ได้แล้วก็ตัดออกหน่อยเนาะ
แล้วก็ อยากเปลี่ยนทรงไม่อยากแปะอย่างนี้แล้วอะ
ไม่อยากแปะคุณพระคุณเจ้าไม่อยากแปะปวดหัว
ไม่อยาก
แต่บ๊อบสวยเลยนะ
ฮะแต่ตอนนี้ผมสวยแต่งนี่มันก็สวยหัวโตเนี่ย
บ๊อบดูหน้าเด็ก ใช่
มัน
ไอ้ตรงเนี้ยรอบที่แล้วเพชรยืดให้ใช่ไหมยืดไหมหรือว่าผมปกติ
ผมปกติไม่เคย
คุณนายแค่ตัดก็สวยแล้วเนี่ย
สวยเลย
แต่การใส่ดำเยอะเพชรจะต้องดูด้วยว่าเนี่ยของคุณแม่เนี่ยแผ่วเบาแล้วใส่ดำไปแค่นิดหน่อยถ้าเราใส่ดำเยอะไอ้โคนขึ้นมามันก็จะดูปลายดำโคนขาวอะไรเงี้ยคุณนายเพชรทำได้แค่นั้นเพราะว่าแล้วก็ใช้สีเคลือบแทนเพราะปกติเอาแค่เชื่อมตรงเชื่อมเอาก็พออะไรเงี้ย ก็ทำให้ดีที่สุดแต่เป็นความฝันของกะทิไงเราเสริมฝัน
ได้ ใช่
นี่ผม
ไม่ยึดนะคะ
เพิ่งสระเสร็จนะคะสระเพิ่งเสร็จสระเพิ่งเสร็จอันนี้ทำไปกี่เดือนนะคุณนาย4 เดือนไหม3 เดือน4 เดือน
4 เดือน 3-4 เดือน
4 เดือนนะคะทุกคนจริงๆจะมาดัดใหม่วันนี้เพราะรู้สึกว่าดัดไม่หยิกพอขึ้นมาจากน้ำปุ๊บมันหยิกจะทำยังไงรุ่นนี้สระผมเสร็จนะ รุ่นนี้นะทุกคนที่ดัดมาจากที่ร้านนะคะสระผมเสร็จใส่ที่จับรอน แล้วก็ปล่อยให้แห้งหรือว่ามีที่ส่อง มีไหมไม่มีมีที่ส่องสามารถใส่ที่ส่องได้แล้ววันต่อมาไปนอนตื่นขึ้นมาฟูไม่เป็นทรงทำไงเอาฟอกกี้ก็ได้กระบอกฉีดน้ำฉีดนิดนึงพรมน้ำแล้วก็กำ หรือเอาน้ำเนี่ยเอามือไปจุ่มในน้ำแล้วมากำฉีด มากำจบแล้ว ตัดแล้วก็เคลือบเอาเพราะว่าเราไม่ได้ฟอกไม่ได้อะไรอยู่แล้วไง พอ รอบหน้าเราก็สามารถมาดัดได้ประหยัดเงินคุณนายเนาะ อ่ะเลมหมุนติ๊กเนี่ย
โอ้
แล้วนี้เขาจะทำสีอะไรได้ไหม
โห
เคลือบไงเดี๋ยวเคลือบของขาวคุณนายไม่ต้องห่วงแต่ร้านเอาเงินเองเดี๋ยวฟาดให้ไม่ให้แพ้กัน
เคลือบ เดี๋ยวเขาจะอิจฉาเรา
มันก็จะอิจฉาเรื่องธรรมดาเพราะคุณนายชอบไงแต่ว่าเราจะเคลือบให้เขาตั้งแต่ที่แรกแต่เราจะตัดโอ้ขาดทุนการใช้
ไม่ได้เงินละ
ไม่บางทีเสียเงินไปเป็นแพงๆก็ไม่ใช่ว่าจะมาเสียแพงทุกครั้งก็อยากจะเลี้ยงไว้หมายถึงว่าวันนี้ตัดออกมันจะหย่อนนิดนึงแหละแต่มันยังใช้งานได้อยู่ รอบหน้าเราจะได้มันเหมือนการเสียเงินแล้วคุณนายแล้วก็เรารักษาให้มันไม่ใช่ทำจากที่อื่นไปทำที่นี่ได้ไง แล้วมันร้อนเด้งขนาดนี้คุณนายหันไปเด้งมันเด้งไหมล่ะ ก็ใช่ไง
เขาชอบมัดผมอยู่บ้าน
อ๋อนั่นไงจบ เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ คุณนายชอบมัดผมเหรอ
คือเราปลูกต้นไม้ไงกับเลี้ยงหมา
นั่นไง คนเวลาซอยสั้นกับเพชรไปอะค่ะเพชรไม่ขออะไรมากขอแค่ทุกคนเป่าผมใช้ลมร้อนนะคะลมอุ่นลมร้อนจะทำให้เส้นผมเหยียดนะคะแต่ถ้าสมมติว่าผมอะค่ะถ้าเราไม่เป่าลมร้อนตื่นเช้ามาจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะเพชรมีหน้าที่แค่ได้ตัดแล้วก็ให้เลี้ยงเส้นผมให้ได้สวยผมของคนเรานะคะทุกๆคนไม่ว่าเพชรเองอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นไม่เป่าผมมันก็จะไม่เป็นทรงไม่เหยียดไม่ได้บอกให้ไดผมนะคะบอกให้เป่า นะคะการเป่าผมสำหรับคนอายุกลุ่มนี้คือดีมากมันจะฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียตามรูขุมขนให้ลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็ไฟฟ้าสถิตมันก็จะทำให้เส้นผมเรียงเส้นได้ดีเวลาเป่ากระตุกไปที่โคนนิดนึงใช้ไดขนาดเล็กนะคะเดี๋ยวข้อเข่าเสื่อมอีก นี่เราลองหมุนดู ไม่ต้องทำอะไรหรอกแค่เดิน เดินกระดานแผ่น เราจะมีวิธีเดิน คุณแม่สวัสดีค่ะหมอว่าไงไปที่โทรมาเรื่องใช่ไหม
ฮะ
ไปโรงพยาบาลมาใช่ไหม
ลายมาเรื่อย
ไลน์มาเลื่อน นี่ อ่ะพี่น้องเข้ามุม
ตายพูดอย่างนี้ระแวงเลยนะน่ะ
ค่ะ แม่สังเกตไหมเมื่อกี้หนูตัดให้แม่นี่ค่อยๆไล่ขึ้นเหลือเป็นสั้นเพราะอะไรรู้ไหมถ้าตรงเนี้ยใดวันนี้มันจะสวยแต่กลับไปบ้านมันจะแป้ๆมันจะรำคาญทีเนี้ยหนูก็ตัดให้แม่เนี่ยไม่ใช่ม้านะแม่เอาไว้ปัด
ค่ะ อืม
ไม่เห็นยังมันเปิดหน้า นี่ดูตรงผมที่เราไม่ได้ดัดวันนี้นะผมเมื่อกี้หวีเรารู้แล้วความยาวแค่ไหนแต่ผมเนี่ยกลับไปนะมันน่ารักนะ งงปะเนี่ย ผมลูกค้านะวันนี้เขาตั้งใจมาดัดผม แต่เป็นผมที่ลูกค้ากลับมาเหมือนแบบว่ามันไม่หยิกเลยเพชรแต่ว่าเราคุยกันว่าเราจะดัดให้หยิกกว่าเดิมแต่ว่าพอไปสระเสร็จปุ๊บ
อืม
เรารู้แล้วว่ามันหยิก ข้อที่หนึ่งพี่จะได้เงินทันทีวันนี้6,000ค่าดัดดิจิตอลแต่พี่ไม่เอาเพราะอะไรรู้ไหมคะเราต้องเลี้ยงลูกค้าไว้ไม่ช่างอะรู้ว่าการประคองทรงไม่จำเป็นต้องกินทุกครั้ง ไม่ใช่ว่ากินทุกครั้งเอาทุกครั้งแล้วก็พี่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเป็นแบบนี้นะพี่เป็นมาแต่ไหนแต่ไรแต่เราต้องรักษาเราต้องเก็บลูกค้าให้ได้เยอะมากที่สุดเราถึงมีความเป็นตัวเองให้ได้อ่ะให้ดูอ่ะแม่อ่ะ
อืม อืม
อ่ะเธอเห็นไหม
อืม
อันนี้เขามาเป็นคู่ทีเนี้ยคนนู้นเขาทำให้เป็นเด็กแล้วอ่ะ อ่ะแม่เห็นไหม
อืม
งงเลย สบายไหม
สบาย
สบายหัวไหมการบอกนอกจากที่จะเอาทรงมาแล้วอะค่ะลูกค้าใหม่นะคะอันนี้ลูกค้าที่สองไม่ต้องเอาทรงมาแล้วรู้แล้วว่าจะมันไปทางไหนอันนี้คือเริ่มมาบอกกิจกรรมแล้วบางทีทำไปแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยชอบมาเป็นคู่อย่างนี้ปรึกษากันมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็เลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรเงี้ยทีเนี้ย หนังข้างหน้าตรงเนี้ยไม่ได้ตัดหน้าม้าให้ทุกคนแต่ว่าเข้าใจกิจกรรมเห็นไหม
อืม
มันจะไปกับหน้าเขาเลย
ใช่ใช่
เห็นไหมมาอย่างนี้แล้วก็ต้องไม่โดนตารุ่นนี้รุ่น limited edition เลย limited ไปแล้วหมายความว่า
limited
limited แต่ไปเลย
ไม่ใช่
แล้วก็ไงรู้ไหมทุกคนเราจะต้องตัดให้เคลียร์หน้าอย่าให้โดนตาเพชรบอกแล้วว่าตัดรุ่นนี้อย่าให้โดนตาแล้วอย่างเงี้ยคือจบละฉันสบายแล้ว
อืม
ดีมาก ดูโอ้โหดีมาก ไม่ได้ฟอกทั้งหัวไม่ได้ฟอกเลยเนาะคุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้ฟอกเลยใช่ไหมไม่ได้ฟอกเนาะแล้วก็หน้าไม่ติดด้วยเพราะว่าเราปรับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าดูดีๆมันจะมีม่วงนิดนึงมันจะเป็นม่วงมุกมุกซึ่ง
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าม่วงไป เราก็แค่เราไม่ใช้แชมพูม่วงประมาณสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์แรกเราดูว่าเราสระผมเสร็จแล้วเนี่ยไรม่วงมันหายไปเราชอบความเทาเฉยๆเราก็จบละ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเราชอบม่วงๆนิดนึงนะแม่ชอบแล้วลูกเพราะว่า ม่วงมันจะทำให้หน้าเราดูไม่ติดเราก็ใช้ continue แต่ถ้าเราใช้ไม่ใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันเทาเกินไป เราอยากให้มีม่วงหน่อยก็เอาแชมพูม่วงหรือครีมนวดม่วงมาหมักไว้นานๆ
ค่ะ
แต่หนูอยากให้หมักเป็นครีมนวดม่วงเพราะว่าครีมนวดม่วงมันบำรุงผม
ค่ะ
ค่ะของเพชรเพชรจะเลือกเป็น white silver แชมพูม่วงมีเยอะมากในท้องตลาด ผลก็คือความแตกต่างกันบางคนออกลายน้ำเงินบางคนออกลายเขียวอะไรเงี้ยแต่ เพชรให้ลูกค้าลองใช้มาเยอะแล้ว มันจะออกเงินเงินซึ่งมันเป็นผมขาวที่สวยมากลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะสามารถใช้แชมพูม่วงเนี้ย continue ไปได้เลยมันจะบล็อกลายเหลืองและผมขาวสวยแล้วก็
อืม
อันนี้ที่หนูทำกลุ่มนี้ไปนะ คือเราไม่เปรียบเทียบกับใครเราเปรียบเทียบกับลูกค้าของเราเองคือ เขาเคลือบอันนี้ไปใช่ไหมคะเขาก็อยู่เลยนะ
อื ม
ไม่ต้องกลับมาทำอีกแล้ว แค่เข้ามาตัดวันไหนเบื่อๆจะไปงานเหมือนอย่างเงี้ยเขาก็เคลือบทับไป
ค่ะ
เพราะว่าจุดประสงค์คือไม่อยากทำสีแล้ว ไม่อยากทำอะไรแล้ว
อ่า
เราก็เลยมีแบบนี้ให้ไม่ต้องฟอก ส่วนเคสนู้นหนูหันไปลูก หมุนไป อันนั้นก็คือเราลอกออกใช่ไหมคะลอกออกแล้วเราก็เดี๋ยวดูสีว่าเสร็จจะเป็นยังไงเขาเข้ามาสองกันสองคนอ่ะพี่นุ๊กหมุนอีกรอบนึงลูก หมุนเยอะๆบ้างไม่เขาว่าง
สามรอบเลย
เออ อ่าอลังไหมคุณแม่ อ่ะถือว่าทัดหัว อันนี้สั้นข้างยาวข้างแม่รู้ใช่ไหม ใช่ อ่ะฮึบ แล้วก็แม่บอกว่าไม่ชอบอะไรแป้หน้า ตรงเนี้ยหนูตัดเป็นวอลลุ่มให้เลย อันนี้เป็นคลื่นมาตั้งแต่ตรงนี้เลยเห็นปะ ทรงผมไม่ได้ขายฝันแม่นะ ก็คือมันเป็นแบบนี้เห็นปะเพราะเรามันวัยรุ่นอยู่40เท่าไหร่นะตอนเนี้ย45อ่ะหมุนเลยลูกมา45
45
เออ เรามัน40อยู่รุ่น40นี่เช็ดกล้องยังลูก ดีแล้วดีแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บง่ายไหมจ๊ะง่ายพี่มุกเช็ดกล้องรอบนึงดูดิมันเป็นยังไง
เอาไว้ดูก่อน
ดีมากเห็นไหมเคาะหน้าจอเลยอ่ะ อ่ะนาย ไปเลยนายใช่
โอ้
เออนี่นี่
ยกเลยค่ะแม่ยกเลย
เอ
คุณพี่คะยกแขนแล้วค่ะคุณพี่
อยกแขน โอ้เป็นไงโชว์ดือโชว์ดือได้โชว์ดือยกแขนโอ้ยเฮ้ย
โอ้โหข้างหลังแบบ ฉี่จะแตกกันเนาะ
เหรอ
ฉี่แม่จะแตกแล้ว